คุณเป็นคนแบบไหน แล้วคนแบบไหนจะทำให้คุณพัฒนาขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ช่วงนี้อ้วนๆน่ะ โอ้ เฮ้ยเห็น เวท ยกเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอาอีกเจ็ด แปด เก้า 10เอายกใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณเป็นคนแบบไหนครับอ๋อ รับตังมานะครับเอาหนังสือนะครับตัวนี้ เดี๋ยวรอตังทอนก่อนนะครับ หนังสือ50 บาทนะครับตังทอน เอาไปเลยครับเอาไปเลย เท่านี้เท่านี้โอเค เรียบร้อย เฮ้ย เมื่อกี้เราให้ตังไปเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยเราถอนตังผิด ถอนตังผิดนะ โอ้ยข้างหน้าไม่เอาแล้วไม่นั่งแล้วไม่มาถอนแล้วนะมาไม่เอาแล้ว มา ถอนตังผิดนะครับโอเค เอาหนังสือไปเลยนะครับแล้วก็ตังทอนไปด้วยนะครับเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับโอเค เดี๋ยว เฮ้ยเราถอนตังผิดอะทำไงดีอะ โอเคครั้งหน้ามีสติให้มากขึ้นแล้ว เดี๋ยวมาเช็คอีเมลก่อนดีกว่า อ้าวนี่ส่งรายงาน ไปแล้วคอมเมนต์มาแล้วนี่ อ๋อ คอมเมนต์ตัวนี้เหรอ ได้เดี๋ยวส่งกลับไปก่อนดีกว่าไปบอกคอมเมนต์มาเยอะๆเลยจะได้แก้ทีเดียวโอเค คอมเมนต์มาอีกนะครับ จะได้แก้ทีเดียว ขอบคุณมากๆเลยที่คอมเมนต์มานะครับโอ ว่าไง อ๋อ พูดถึงไอ้เม้งเหรอ อ๋อไอ้เม้งมันเป็นไงนะ อ๋อตอนนี้มันได้เป็น100 ล้านแล้วเหรอ เออมันดวงดีบ้านมันก็รวยมันโชคดีจะตาย มันไม่สามารถทำอะไรได้หรอก เราอะปากกัดตีนถีบไม่เหมือนมันหรอก มันน่ะโอ้ดวงดีจนไม่รู้ยังไงเออเออเออ ครั้งหน้า ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก วันๆน่ะมันไม่ได้ทำอะไรมันนอนกินนั่งกินนอนกินมันไม่สนใจอะไรหรอกมันแค่ เล่นแชทไปวันๆมันก็ได้ตังค์แล้ว มันโชคดีจะตาย โอ้ยมันไม่ได้ทำอะไรเลย ฮะ อ๋อ มันขายของออนไลน์เหรอ อ๋อมันบ้านมันรวยมันก็ซื้อมันก็โฆษณาได้ง่ายมันไม่เหมือนเราหรอกเราต้องมานั่งทำงานงกงก เออ เออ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 แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเราค่อยคุยกัน เออเออ bye bye ไง เป็นไงบ้างสบายดีป่ะ อ๋อ อ๋อ คุยเรื่อง อ๋อไออ๋ออัปเดตข่าวเรื่องไอ้เม้งเหรอ เออเออเออไอ้เม้งเหรอ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็รวยเป็นร้อยล้านแล้วนะ เออเก่งมากมากเลยอ่ะ แล้วก็ เห็นว่ามันขายของออนไลน์นะแล้วมันก็รวยมากๆเลยตอนช่วงเนี้ยอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยว จะไปปรึกษามันอยู่เหมือนกันเนี่ยว่าเออจะทำไงได้บ้างเนี่ย เออ เนี่ยเตรียมหนังสือไว้เยอะเลยเนี่ยจะอ่านเกี่ยวกับศึกษาเนี่ย เนี่ยเอามาศึกษาเยอะๆเออเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวจะทำยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเออเนี่ยจะไปถามไอ้เม้งอยู่เหมือนกันแล้วก็จะอ่านหนังสือเออ โอเคเดี๋ยว แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ เออเออเออสบายดีสบายดีขอบคุณมากครับเออ บ๊ายบายครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ เออเราต้องทำไงเนี่ยเราต้องมานั่ง ศึกษาต้องทำให้ได้เลย โอ้โห The Secret The Law of Secret กฎแห่งแรงดึงดูด โอ้โหอ่านให้เยอะๆเลยดีกว่าคุณเลือกกันได้หรือยังครับว่าคุณจะเป็นคนแบบ A หรือคนแบบ B หรือคุณปัจจุบันเป็นคนแบบไหนครับถ้าคุณเป็นคนแบบ A นั่นหมายความว่าคุณมีความคิดแบบ Fixed Mindset ครับ Fixed Mindset ก็คือคุณเนี่ย จะไม่สามารถพัฒนาต่อในอนาคตได้เพราะความคิดของคุณจะหยุดยั้งคุณนะครับในส่วนของคนที่เป็นความคิดแบบ B ครับ คุณจะไปต่อนะครับเป็นลักษณะของ growth mindset นะครับก็คือมีความคิดแบบเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเป็นคนแบบไหนครับในตอนนี้ ถ้าคุณ เลือกได้แล้ว คลิกใต้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้ภาพนี้นะครับได้คลิปนี้เลยนะ แล้วกดคลิกกดติดตามในครูหยง จีเนียสสแควร์ได้ใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ See you again next time. Bye bye.